อืมร้านนี้มีอะไรให้กินบ้างนะอ่างั้นเอากะเพราหมูสับแล้วกัน ปี้ปี้โอ้สวัสดีครับเออผมขอกะเพราจานนึงครับ
อ๋อกะเพราจานหนึ่งใช่ไหมครับเอาไข่ดาวไหมครับพี่
เอาไข่ข้นแทนครับ
อ่ะมึงกวนตีนะกูมีแค่แต่ไข่ดาว
ขอโทษครับไข่ดาวครับไข่ดาว
โอเคเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ครับ
โอเคได้แล้วครับพี่อ่าครับกะเพราที่พี่อยากได้
ฮะกะเพราตู้ทำไมมันมากลายเป็นข้าวผัดวะเนี่ย
พี่ครับอ่านชื่อป้ายร้านสิครับพี่
เออร้านอาหารตามใจเขาและตามใจฉันไม่ได้เหรอร้านอะไรวะเนี่ยโคตรห่วยเลยไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน
เออเออว่าว่ามาครับมีอะไรเหรอ
พี่อยากได้พี่อยากได้ร้านที่ดีกว่าร้านนี้ใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับใช่ร้านอะไร
ผมมีร้านนึงจะแนะนำ
ร้านอะไรครับร้านอะไรครับ
นั่นคือร้านเอวิโก้ช็อป
เอมิโก้ช็อปร้านขายเพชร Anime Defender ราคาถูกเริ่มต้นเพียงสิบบาทเท่านั้นถูกปุยมุ้ยและยังมีกด game pass rate หกด้วยนะเดี๋ยวก่อนไม่ได้มีเพียงเท่านั้นแต่ยังมี map อื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense Baseball แถมตอนนี้มีให้กด game pass Adaptive Trip แล้วนะและ map ต่างๆอีกมากมายใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะยำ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 อืมกะเพราร้านนี้ก็อร่อยดีนะโอ้ยนั่นอะไรวะน่ะโอ้โหโอ้ mutant ซอมบี้โอ้ยยังไม่ทันเล่นก็เจออะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งนายมาผิดเกมหรือเปล่าเพื่อน
เอ้ย easy
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเล่น Fallen ไหนดูซิ Fallen ที่เขาว่ายากนักยากหนามันจะยากขึ้นแค่ไหนกันนะอะไรกำแพงบางเหรอไม่สนเฮ้ยโอ้ซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ detail มันดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
อุ้ยเลือดเลือดแปดเลยเหรอปกติเลือดหกว่ะ
เออว่ะเลือดหลักแปดโอ้
ใช่ใช่ฟับ
โอ้แต่เสียงเวลานับถอยหลังนี่คือมันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะเนี่ยเสียงมันดูลุ้นระทึกขึ้นแหละเฮ้ยพอเล่นโหมดมีเพลงประกอบฉากเหรอเป็นไปไม่ได้มีเพลงประกอบระหว่างเล่นขนาด hardcore ยังไม่มีเลยมึงคือใครโอ้บ้าบอ speed เลือดสิบวิ่งโคตรเร็วเฮ้ยตัวอะไรอะ Heavy เลือดหกสิบโอ้ปกติเลือดเท่าไหร่วะไม่ถึงยี่สิบไม่ใช่เหรออุ้ยเลือดมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเราว่าเรากันไหวตอนนี้ก็ฟาร์มเงินยาวๆช่วง MaX หาเงินเงินเงินอุ้ยบอสมาอุ้ยเลือดสามร้อยตัวอะไรวะน่ะเอาซวยตอมตูทำหลุดตอมช่วยด้วยอุ้ยบอสเกือบตายแล้วบอสเกือบตายแล้วเหลือหกสิบไม่ตายเรียบร้อยบอสตายเอาเฮือลงไปนอนกับลงเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ Fallen โซโอ้ไฮเดนเวอร์ชัน Fallen อะตอมขโมยเราไม่เห็นผีขโมยเราไม่เห็นผีเห็นตัวนึงเห็นตัวนึง
ตังไม่มีตังกูไม่มี
มาเงินไม่มีเร็วเข้าเร็วเข้าพวกเราจะแพ้แล้วอ๋ออันนี้มันคือ buff นี่ดึงดูดความสนใจเรายิงผีไม่ได้โอ้โหไอตัวนั้นมันดึงนี่ได้มันดึงให้ tower เราไปยิงตัวนั้นเท่านั้นอะซวยผีหลุด
ไม่ไม่ไม่น่าตายปะ
อะตอมตายต้องเอาตัวอะไรมาฆ่าอะตอมมีตัวอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
ตูตูตูก็ไม่มีอ่ะน่าจะได้อยู่ได้เปล่าวะได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้
ยิงสดไปยิงสดไปโอเคโอเคยังได้อยู่โอเคเบลสิบสองก็มาวุ่นละเฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วอ่ะไอตัวดึงดูดความสนใจอ่ะฮะทำไมไม่มีใครรักเหรอ
เออ
โอ้ยแรงเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอะไรเขียวๆอ่ะเบเกอร์อูเบเกอร์แบบใหม่เหรออุ้ยเท่อ่ะ
แต่เลือดแปดสิบปกติป่ะ
ไม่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 ปกติเลย
เออฟอเรนฟอเรนฟอเรน
เฮ้ยอูวอลเลนอูวิ่งโคตรเร็วเลยเกาะห้าสิบโอ้อุ้ยอุ้ยสวยละสวยละสวยแล้วไม่ตลกโอ้โอโอ้โอ โอ้โอ้ Excel อยู่ไหน Excel อยู่ไหนเราต้องการ Excel เราต้องการ
เอ้า
Excel โอ้ย Fallen Necromancer มาโอ้ยเกมวุ่นวายจังวะเฮ้ยมัน
โอ้
skip เองเหรอหรืออะไรอ่ะ
สงสัยกูลืมปิด auto skip
เออต้องปิดอะต้องปิดด่วนอะต้องปิดด่วนแต่พอเล่นโหมดนี่คือตัวละครแต่ละตัวเท่มากอะเท่สุดๆแต่ตอนเนี้ยจะแพ้แล้วเรียบร้อยตาย
โอ้ เออโอ้โห
โอเคยังรอดอยู่รออัพ Excel ก่อน Excel ตอนนี้ตัวสำคัญเลยตัวแบก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว Fallen หลุด
ไม่
Fallen หลุดอู้อู้เลือดเหลือเท่าไหร่โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่มันมีไอ้นี่ไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวดึงดูดความสนใจอ่ะไอ้ตัวโยยุอ่ะแม่เมยต้องต้องจัดการมันโดยด่วนอุ้ยตัวอะไรวะน่ะ
กู อุ้ย โอเคได้ เออ
Fallen Jester อุ้ยอย่างเท่ฮะ
โอ้ หาโอ้
กล่องอะไรอ่ะอ๋ออ่ะอย่าบอกนะว่า buff เพื่อนวิ่งเร็วอ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ใช่
เออเราว่าใช่ buff วิ่งเร็วโอเคเรียบร้อยตาย วายส่งเฮ้ยมันเลือดเยอะขึ้นด้วยนะเนี่ยมันเลือดหกร้อยแล้วอะ
ไม่
Jester มาโอ้โห Jester มาพร้อมกับ Fallen ไม่ดีเลยทันปะวะทันปะวะ
เออไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยมันหลุดมันหลุด สวยสวยอะตอม skip skip เลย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 มีตัวอะไร
ไม่มีไม่มี
เอาตอมเอาตอมเราก็ไม่มีทันปะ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 
ตี ไม่ทันไม่ทันตาย
ไม่ไม่ทันไม่ทันแพ้แพ้แล้ว
อ้าว แย่ว่ะ
โอ้ยยากจริง ตอนแรกคิดว่าเล่น take เดียวผ่านเฮ้ยทำอะไรอะ
ยากว่ะ ฮะ
ทำอะไรมาดิ
ไม่มีอะไร ไปดีกว่า
มาดิเออตอนเมื่อกี้ทำไมเราไม่เอา commander วางอะ
เออว่ะกูกูมีนี่ว่ะ
พวกเราลืม support tower อีกแล้วอะเล่นแบบไหนก็ลืมหมดเลยเจแล้วแล้วฟาร์มเสร็จแล้วคาวบอยเก้าต้น
โอ้โห คาวบอยเก้าต้น
สูตรฟาร์มใหม่คาวบอยเก้าต้น อุ้ยเพลงเปลี่ยนอุ้ยเวลสิบหกขึ้นเพลงเปลี่ยนเพิ่งเห็นเฮ้ยรอบนี้มาดีแฮเวลสิบแปดแล้วไม่มีวีแววหลุดเลยเฮ้ยตัวอะไรอะ Fallen Rusher โอ้มันมีโล่
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ
โอ้ก็น่ากลัวอยู่นะโว้โว้โอ้
้ โว้โว้โว้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
โอ้ไอพวกยั่วยุเต็มไปหมดเลย ยั่วยุเต็มไปหมดเลยขาดอีกสองพันจะได้เวลตันแล้ว อุ้ย Fallen Giant อุ้ยบอสมาอู้เลือดสี่พันก่อหกสิบบ้าไปแล้วสวยแล้วอยากได้สักพันหนึ่งอ่ะอยากได้สักพันหนึ่งเร็วเออได้เอ็กเซเวลตันแล้วโอ้โหอู้แรงเลยโอ้ยโอ้ยได้ไหมเนี่ยโอเคได้ได้อู้อู้เลเซอร์เมื่อกี้ไถปืนเลยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
What the ว้าว
Fallen Hero อู้เดินเร็วมาก
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
no freeze no stun no anything ไม่มีอะไรเลยเหรอ wave นี้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นอุ้ยอะไรอ่ะ Fallen Shield ว้าวตัวอย่างเท่ตัวอย่างเท่อ๋อโอ้
เฮ้ย
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี ขอลายเซ็นหน่อยอุ้ยมันเดินเร็วมากมันเดินเร็วมากโอ้ยโอ้ยโอเคอย่างน้อยมันก็ตายแล้วไว้ในเมื่อฝั่งนู้นมี
โอ้โห
Jester ทีมเราก็ต้องมี Jester เหมือนกันย้อนมันแน่
ตัวบินเมื่อกี้ตัวบิน
ไหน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 อู้อู้ใครเห็นใครเห็นใครเห็น engineer เห็น
ไอจีเนียไอจีเนียไอจีเนีย
engineer เห็นโอเค engineer ด่วน
โอเคโอเค
engineer ด่วนอุ้ยตัวอะไรวะน่ะอ๋อ Fallen Giant เคยเห็นแล้วนี่หว่าโว้โว้โว้อุ้ยอุ้ยย้อนอย่างเร็วอุ้ยย้อนดีมากอุ้ยย้อนกันมันเลยเออย้อนกันมันเลยบอกเลยย้อนสนุกแน่งานนี้จริงจังเกมมิ่งโอ้ยโอ้
ไปเลย สวยสวย เอ้ยเดินมาไกลจังเลย
ยตัวบินเยอะจังเลยอะตัวบินเยอะจังเลยแป๊บนะใจเย็นนะเอ้ยตัวบินอู้โคตรเร็วเลย engineer ขอ engineer เพิ่มด่วน engineer เพิ่มเอาตัวกด buff ให้หน่อยตัวกด buff ให้หน่อยทันไหมทันไหมทันไหมเอ้ยทันอยู่ทันอยู่โอเคยังทันอยู่ยังทันอยู่โอ้โหโคตรเร็วเลย
โอ้
อุ้ยเพลงเงียบว่ะ อุ้ยเพลงเปลี่ยนอีกแล้ว เพลงเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอะไรเยอะแยะโอ้ยตอนนี้ดูอะไรไม่รู้เรื่องแล้วว่ามันเต็มไปหมดเลยอุ้ย
ว้าว
Fallen Summoner ว้าว
เออเฮลแมน
ก็เท่ดีนะแต่ขอฆ่ามันก่อนแล้วกันว้าวว้าวว้าวใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ยโอ้ยเลือดเลยเป็นน้ำเลยอ่ะเลือดเลยเป็นน้ำเลยอ่ะเหมือนน้ำจิ้มจุ่มจิ้มโอ้ยมัน summon ตัวอะไรวะน่ะอู้
เว้ย
อู้เท่ดีนะแต่ตายแล้วอ่าเรียบร้อยหมดเกลี้ยง
เฮ้ย โอ้
เย่ไอพวกนี้ก็ย้อนสนุกเลยอ่ะย้อนไปย้อนมาแม่ Jester โคตรดีอุ้ยตัวอะไรวะน่ะว้าวอู้อย่างเท่
ฮะฟอเรนเทอร์เนอร์การ์ด
อู้อย่างเท่อู้ตัวเท่มากโหมดใหม่ทำไมมันเท่ขนาดนี้
เย็ด พี่อ่ะเฮ้ย เท่ไปเท่ไป
ตัวใหม่เท่เกินว้าวว้าวมาทำอะไรอ่ะโอ้ stun หมูโอเคเอาหมอก็ได้เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอ้ตัวใหญ่สักเปล่าไม่เห็นเก่งเลยไม่เห็นเก่งเลยแต่ความเท่นี่ให้สิบเต็มสิบ
เท่ไปพี่ โอ้ยพี่ชายอู้ เออโอ้โหโคตรเท่
wave สามเจ็ดแล้ว wave สามเจ็ดแล้วใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้วเราวาง Excel ตรงไหนได้บ้างฮัลโหลอ่ะลองนี้ก็ได้อู้พอเล่นการ์ดมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมทำไมเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกับตัวเก่าเลย
โว้เท่ดี คล้ายๆตัวเก่าแต่ตายไปแล้วโอ้แอบน่ากลัวนิดนึง ไม่นี้ได้เยอะอยู่โอ้โอ้เออนั่นแหละพวกนี้ก็แทงไปเออพอเล่นการ์ดเดินกลับบ้านเลยเรียบร้อยจากการ
โอ้
wave สามเก้าแล้วเหลือ wave สุดท้ายสุดท้ายมั้ง wave ที่สี่สิบเริ่มแล้วอะไรอ่ะมันกำลังจะมาใครอู้เพลงเปลี่ยนว้าวอ้าวโอ้ยพอเล่นคิงมาแล้วอู้เรื่องแสนเจ็ด
วู้
อู้เรื่องแสนเจ็ดหมื่นโอ้ยอย่างน้อยก็ได้เจอแล้วเท่มากเท่มากว้าวพอเล่นแบบใหม่ก็เท่เหมือนกันนะแต่คิดถึงแบบเก่าอ่ะอุ้ยอุ้ยโอ้ฟันโอ้โหโอ้โหโอ้นี่กลับมาคุมกำเนิดกันเลยปะเนี่ยเฮ้ยเลือดเราเป็นน้ำอยู่ชนะแล้วมั้งโอ้ยฟันอีกแล้วโอ้
เฮ้ย เดี๋ยวรถอยู่
เน้นๆอู้
โอ้โหย
อู้ฟันอย่างรัว
ตายตายตายเฮ้
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยตายโอ้ผ่านแล้ว
ย โอ้โหย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหแอนิเมชัน
เฮ้ย
แอนิเมชันอลังมากแต่ตายแล้วใช่ไหมเอ๊ผ่านแล้วโว้ยเย้ยากจังเลยโอ้เจ็ดร้อยห้าสิบเล่นตั้งนานให้เท่าเดิมจะว่าไปแล้วทำไมร้านอาหารนี้มันต้องร้านตามใจเขานะตามใจเธอไม่ได้หรอ
โอ้ เอ้า โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้ยมุกฝืดเราไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นละเอาแล้วไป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 เล่น tds ดีกว่าจบ